สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ได้มาเยือนสนามช้างอารีนาบุรีรัมย์อีกเทื่อหนึ่ง พอดีพาพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดพาสปอร์ต เตรียมเดินทาง ไปหา ท่องเที่ยว อยู่สนามช้างอารีนา สนาม ฟุตบอลช้างอารีนา อยู่บุรีรัมย์เนี่ย โอ้ อาณาจักร สนามช้างอารีนา สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด นี่ก็คือจุดขายสินค้าเกี่ยวกับทางสโมสร แดดแห้งอีหลีครับ พี่น้องมื้อนี้ แดดจ้าเลย หาย่างเลาะเล่นซ้ำพาพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดพาสปอร์ต อยู่ข้างหลังสนาม ช้าง จะมีหม่องเฮ็ดพาสปอร์ตอยู่นี่ ก็สิพากันไปหาเที่ยว ทางลาวเนี่ย มันสิได้เร็วบ่ จักเขาบอกว่าจักสามถึงห้าวัน คือสิทันอยู่มั้ง ชุมชมของเมืองในของ ซื้อขาย ของ โอ้โหเสื้อผ้าเพียบ อือหือ ของฝากเสื้อผ้า ของสโมสร บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด สวยงามสวยงาม มาเบิ่งชุดแบบใหม่ของปีนี้ เจ็ดร้อยสี่สิบบาท สีม่วง สีม่วงโอ้ สีม่วงสีขาว แล้วก็สีกรมท่า ชุดแข่งปีนี้ ชุดใหม่ สวยงามเจ็ดร้อยสี่สิบบาท ขายสินค้า ของสโมสร โอ้นี่เสื้อประตูนี่งาม สีเหลือง ตัวสไลด์เนาะนี่เนาะเหลืองกับเขียว เขียว อันนี้เป็น เดี๋ยวไปเบิ่งราคาของ เสื้อประตู โอเค ตัวนี้เป็นชุดแข่ง ชุด เออชุดนี้งามดีเว้ย ไหนราคาราคา อ่า เท่าใดเนาะ บ่เห็นราคา ชุดนี้สวยดี สีน้ำเงินสีชมพู เสื้อผู้รักษาประตู อ่า ของเยอะแยะ อ้อมีฮอดเสื้อกันฝน สวยงาม สอง สี่ ของ อือหือ สวยงาม อ่า นะ ย่าง รอบสนามเขา หาเบิ่ง พู้นน่ะเอ้อ มีแต่นักเตะทีมชาติเลยตัวนี้ สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ของที่ระลึก วันเสาร์ที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์วันพุธที่สิบสี่กุมภาเตะกับอีหยัง สุโขทัย เอฟ ซี ยี่สิบสี่กุมภา เตะกับโปลิศ เทโร สวยงาม อ่ะ อ่ะมีแต่ทีมชาติตัวนี้ มาหายืนอยู่นำแถวข้างกำแพงนะ ด้านฝั่งทางด้านทิศตะวันออกโอ้หุ่น หุ่น ทางหุ่นก็เป็นหยังสนามแข่งรถ ช้าง อินเตอร์เนชั่นแนล สนามแข่งรถ ทางใดทางทิศ ทิศใต้ของสนามช้าง ช้าง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาเมืองอาณาจักร ของสนามเขา โอ้สวยงามสวยงามพี่น้องเอ๋ย เออเอาเมืองรอบๆ เดี๋ยวย่างไปเมืองฝั่งทางพูน หม้องที่เขาเฮ็ดพาสปอร์ต พาสปอร์ต โอ้เขาเฮ็ด เป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นศูนย์อาหารพร้อมตัวนี่ มีทุกอย่าง แมคโดนัลด์ มีหยังแหน่โอ้หลาย โอ้มาเมืองด้านฝั่งทางทิศใต้ โอ้พื้นที่อาณาจักรเขา กว้างขวางดีเลยวะ ที่จอดรถ ทางเข้าสนาม แข่งรถ International นี่ก็เป็นศูนย์อาหาร พร้อม ทุกอย่างมาครับที่นี่สิพามาเมืองอันนี้หยังบุรีรัมย์ คาสเซิล โอ้เป็นคล้ายๆศูนย์อาหารศูนย์ ร่วมของอันนี้ต่างๆของ ที่มีฮอด อิหยัง อำเภอยิ้มบ่สำนักทะเบียน แล้วก็ หม้อง เฮ็ดหนังสือเดินทางเฮ็ดพาสปอร์ต ก็อยู่ในนี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งเดี๋ยวสิพาเข้าไปเมืองข้างใน มาที่นี่ครับมาเมือง เขาวางโครงสร้าง ออกแบบ ต่างๆคล้ายๆ แถวเมืองนอกเลยเขาเฮ็ดเอา อันนี้แมคโดนัลด์ อันนี้อิหยังแน่เนี่ย นิซูย่าอ้าวอันนั้น เค เอฟ ซี โอ้ มีอาหารกินเยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ย เข้าไปข้างในนี่ยังมีหยังอำเภอยิ้มสามสิบเมตร บริการ สตาร์โอ้เด้ เขาเฮ็ด โครงสร้าง จัดระบบระเบียบ คือเมืองนอกเขา เขาวางผังออกแบบไว้งามของเขาอยู่ Yes yes เข้าไปในนี่ครับที่มีซึ่ง ร้านอาหารมี ทุกอย่าง โอ้เขามีดูในซอยเลย เขามีห้องน้ำให้บริการห้องน้ำเขาหลายสะอาดสะอ้านดี โอเค โอ้นี่ไงอำเภอ สำนักงานทะเบียนอำเภอ ยิ้มจังหวัดบุรีรัมย์ เข้ามาข้างในนี่ครับตัวนี้ก็เป็น สำนักงานหนังสือเดินทางบุรีรัมย์ กรมการ กงสุลกระทรวงการต่างประเทศ อ้าวเขาเฮ็ดนาอยู่นาไปสำนักงาน หนังสือเดินทางบุรีรัมย์ กรมการกงสุล กระทรวงการต่างประเทศ เฮ็ดพาสปอร์ตครับพี่น้อง